เออ <laughs> อายะ โอ้อายะ ไข่เรือ อายะ เอ้ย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 ลาเลยเออ เออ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  หนาวหนาวไปอาบน้ำ หนี คือ สร้างกับหนาวเป็นเด้อ น้อง ดูครับนาโนไม่ให้จับครับ เอาให้จับแล้วเว้ย ต้องเอาใจนางหน่อย อ่ามาให้มาให้จับ มาให้จับเนาะ หนูหนาวหนูไม่อยากอาบน้ำ ถ้าหนูอาบน้ำมันสิงามตัว แม่แม่หนูหลายคนก็ไม่อาบน้ำ เพราะว่าอาบแล้วมันจะสวย อาชีโอ้ยขาอ่อน จี เขาขิด วันนี้หนูจะแต่งตัวเป็นนางฟ้า ดีละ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  เล่นน้ำ ไม่ให้ขัดไม่ให้ขัด เอา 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 เออ <laughs> อายะ โอ้อายะ ไข่เรือ เออ ยิงไม่ยิง ยิงยิงยิง ไอ้ย เออ เออเออเออก็ขึ้ เออเออ เขาคืนเนาะ อ๋อแยกสายแล้วครับ เออ อาบน้ำแล้วดอกมันนี้เอาเอา เอา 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 นอนละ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  นอนละ อึ่งน้อยอึ่งน้อย ได้แค่นั้นละ ไอ้ เอ้ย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 ลาเลยเออ ของขืนวะของขืนว่าดีด้วย เออ เออแต่ไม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 ่ได้มีอะไรหรอกครับดีอย่างนั้นแหละ เตะซ้ายเตะขวาเหมือนกันครับเออ พี่อ้นอย่ามาเข้าใกล้ดูนะพี่อ้นนะ หนูกำลังดีดนะพี่อ้นนะ นี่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  ปริ้วเกี่ยวกาบเกี่ยวกราด อืม เล่นน้ำ ไอ้โน่เอ้ยหนอเปียกมาเลยพี่น้องเบิ่ง ทั้งหัวเลยนี่มัน เบิ่งขาคือยัง อดสะใจครับอดสะใจ หญิงไม่เอาลูกหญิง เอ๊ะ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  เอ๊ะ เดี๋ยว โนเอาโน โนเอาโนโน โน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 เฮ้ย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 ของขืนเนี่ย จอมหยุดได้ดิ จอมหยุดได้ดิ จอมหยุดได้นี่ จอมยุทธเด้นี่ แง้ม อร่อย ไปดูคลิปไล่ ไล่หมาเมื่อวานครับ ตัวเล็กๆอยู่จะจิ้วเดียวอยู่ นี่โตใหญ่เท่าช้างแล้ว ไอ้โจ้ย อึบเลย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  นางกำลังดีดฮะ ขึ้นต้นไม้พ่อลูกเอ้ย จอมยุทธเด้นี่จอมยุทธเด้นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จอมยุทธเด้นี่ หญิงเล็กของบ้านครับหญิงเล็กของบ้าน จอมยุทธเด้นี่ ชื่น โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ไปกินน้ำไปกินน้ำ
โอ้ตำเนี่ยเองต้มกินเนาะ
มีความพยายาม